สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังฟังใหม่ด้วยนะครับ มาแล้วนะครับเลขที่ ทุกท่านรอคอย มาแล้วนะครับ เลขลับมีที่มานะครับของผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาแบ่งปันนะครับ รอบที่แล้วใครได้ดูคลิปก็จะเห็นนะครับ รอบที่แล้วให้สองเก้าล่างตัวเดียวนะครับ ไม่เข้านะครับ ตัวเลขออกเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สองเก้านะครับ ใครได้ติดตามรับชมรับฟังก็จะเห็นนะครับ รอบที่แล้วก็ รับทรัพย์กัน เต็มๆนะครับ อ่าก็ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับ ตัวเลขก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้น ชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแค่แนวทางนะครับ ถ้าชอบก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ทุกอย่างแนวทางเราให้ประกอบการตัดสินใจท่านนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ในปทุมธานีนะครับ ที่ให้แนวทางดีครับ ผมมาลงแนวทางให้เพื่อนสมาชิกทางช่องนะครับ ตัวเลขเข้าไม่เข้าก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่าตัวเลขให้น้อยนะครับ ตัวเลขให้ตัวเดียวนะครับ หกกุมภาพันธ์หกเก้ามาดูกันครับ นี่นะครับหกกุมภาพันธ์หกเก้าล่างอย่างเดียวนะครับ ก็คือให้ซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ เป็นตัวไหนก็ดูครับ สองเจ็ดตัวเดียวนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีมาแบ่งปันนะครับ ให้สองเจ็ดตัวเดียวนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกเก้านะครับ ให้สองเจ็ดตัวเดียวนะครับ ส่วนรอบที่แล้ว รอบที่แล้วใครไม่ได้ดูคลิปก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกเก้านะครับ ล่างอย่างเดียวนะครับ ให้ สองเก้าตัวเดียวนะครับ สองเก้าไม่ได้ออกล่างนะครับ ก็ไปออกชุด เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ บางท่านก็เกือบถูกรางวัลที่หนึ่งหลายท่านนะครับ เพื่อนสมาชิกก็ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ เพื่อนสมาชิกรอกันมาเยอะนะครับ รอกันมาเยอะใครเข้ามาแล้วนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ แชร์แบ่งปันกันออกไปนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้มีโชคร่วมกันนะครับ ขอทุกท่านถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ แคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่มีใครรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับสิบหกกุมภาพันธ์หกเก้านะครับ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้น แต่ตัวเลขให้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าสิบหกกุมภาพันธ์หกเก้า ตัวเลขที่ให้มาตัวเดียวจะเข้า ตรงๆเหมือนสองเก้า รอบที่แล้วหรือเปล่าครับก็ทุกอย่างก็ ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางจริงนะที่นำมาฝากเพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องรันมนภัยขอบคุณทุกท่านที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับ ขอทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆมีโชคร่วมกันครับ สำหรับวันนี้ผมรันมนภัยก็ฝาก ชุด เลขครับมีที่มาของผู้ใหญ่ใจดีไว้แค่นี้ขอทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ